แบบรายงานผลการปฏิบัติราชการเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ครั้งที่หนึ่ง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกะทะ นายจิรศักดิ์ พูลวิเชียร อายุ สี่สิบสี่ ปี อายุราชการ สิบแปด ปี วุฒิการศึกษาปริญญาเอก วิทยฐานะ ชำนาญการพิเศษ อัตราเงินเดือน สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เลขที่ตำแหน่ง สองสองเก้าเก้า
โรงเรียนบ้านกะทะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก
หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่งจุดหนึ่ง ภาระงาน จะมีภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ ด้านการบริหารงานชุมชน และภาคีเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามที่กคศกำหนด สอง งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งของผู้บริหารสถานศึกษา ผลลัพธ์ของงานตามข้อตกลงที่คาดหวังให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน ครู และสถานศึกษา
สองจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนโรงเรียนบ้านกะทะ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งเน้นคุณภาพและสามารถพัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้ สองจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านกะทะ มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น สองจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอนโดยใช้รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning
สองจุดสี่ การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูมีการพัฒนาหรือการนำสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้
สองจุดห้า การนิเทศกำกับติดตามและประเมินผล การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา คุณภาพตามมาตรฐานการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับ สองจุดหก การศึกษาวิเคราะห์วิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา การแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนครูไม่ครบชั้น โดยใช้ ดี แอล ที วี สองจุดเจ็ด การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน
สองจุดแปด การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนบ้านกะทะ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามหลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
สาม ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงาน สามจุดหนึ่ง โรงเรียนได้ระดมทุนเพื่อการศึกษาในการจัดสร้างกำแพงโรงเรียนจนเป็นที่แล้วเสร็จ สามจุดสอง นายสัตยา ประทิน ครูโรงเรียนบ้านกะทะได้รับการพัฒนาตนเองจากกระบวนการ พี แอล ซี ในระดับโรงเรียน เครือข่ายโรงเรียน จนสามารถได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นครูดีศรีชุมพลบุรี ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทครูผู้สอนดีเด่นด้านการจัดการเรียนการสอน สามจุดสาม นักเรียนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติดังนี้ นางวาสนา มะลิลา และนางสาวนงลักษณ์ สุรสัง เป็นครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ เด็กหญิงอรกมลทองคำ เด็กชายอภิวัฒน์นาคมณี และเด็กหญิงภาวิดีมีข้าว ได้รับรางวัลเหรียญทอง ลำดับที่หก กิจกรรมแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ระหว่างวันที่ สามสิบ มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก